โอเค หลังจากที่ทำข้อหนึ่งเสร็จแล้วเรามาดูข้อสองกันดีกว่า ซึ่งข้อสองเนี่ยต่อจากที่โจนาธานเพิ่งให้ข้อมูลกับปีเตอร์ว่าเขาย้ายไปเมืองใหม่ ปีเตอร์ก็เลยแบบว้าว ก็ดีนะเนี่ยเธอย้ายไปเมืองใหม่ แล้วคิดว่าปีเตอร์ถามอะไรมันถึงทำให้โจนาธานถึงตอบว่าเมืองใหม่เนี่ยดีมากเลย มีสวนสาธารณะเยอะแยะ มีร้านกาแฟ ก็เยอะด้วยเหมือนกัน อืมเขาก็จะถามประมาณว่าแบบเมืองใหม่เป็นยังไงใช่ไหมเหมือนแบบเมืองใหม่มีอะไรบ้าง งั้นเรามาดู choice กันดีกว่า What's the new city like อ่า อันนี้ก็ตรงเลยเนาะแบบเมืองใหม่หน้าตาเป็นยังไงลืมปิดตรงนี้ Oops เมืองใหม่เป็นไงมั่ง ส่วนข้อสองนี่คืออะไร Look like what does the new city look like เมืองใหม่ดูหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ถ้าเกิดถามแล้วน่าจะตอบแบบหน้าตามากกว่าเนาะแบบว่ามันกว้างมันใหญ่โอ้ถามเหมือนแบบหน้าตาเป็นยังไง in general มันคำถามที่แปลก How do you like it ชอบแบบไหนอ่ะอันนี้แปลกมาก เมืองอะไร ข้อสี่คือเมืองอะไร ไม่ได้ไม่ได้มีคำตอบที่เกี่ยวข้องกับชื่อเมืองเลย ข้อหนึ่งเนี่ยจะดูตอบกว้างกว่าแบบว่าเมืองใหม่เป็นยังไงบ้างก็ทำให้แบบเปิดโอกาสให้เขาได้ตอบแบบว่าเมืองใหม่มันดีไหมมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ข้อหนึ่งน่าจะเป็นคำตอบที่เหมาะสมที่สุดนั่นเองต่อมาข้อสามข้อสามจะเป็นปีเตอร์พูดอะไรสักอย่างหลังจากที่โจนาธานถามว่าเอ้ยไม่หลังจากที่โจนาธานได้พูดถึง hobby ใหม่ By the way, I heard you started a new hobby. Is that right? เออจะว่าไปฉันได้ยินว่าเธอสร้าง hob เธอมี hobby ใหม่เธอมีงานอดิเรกใหม่ใช่ไหมแล้วปีเตอร์ถึงค่อยพูดอะไรสักอย่างแล้วก็อธิบายต่อว่าโอ้ยมัน relaxing มากมันมันแบบมันผ่อนคลายมันช่วยผ่อนคลายมากเลย I even managed to grow some vegetables ฮะแล้วงานอดิเรกเขาต้องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยมันถึงกับปลูกผักได้เรามาดูกัน อืมปีเตอร์ควรจะตอบอะไรแบบว่าจะเทียบถามว่าเธอเริ่มงานอดิเรกใหม่ใช่ไหม ข้อหนึ่ง ใช่ มันกวนฉันอยู่ตลอด มันกวนใจฉันตลอดเลย เอ๊ะ เมื่อกี้ยังเพิ่งบอกอยู่เลยว่ามัน relaxing ข้อนี้ไม่ make sense ไม่ cohesive น่าจะไม่ใช่ ข้อสอง sure why not เอาสิ เอาอะไรอะตกลงอะไรนี่ ต่อมาเป็นข้อสาม yes I have taken up gardening ใช่แล้ว ฉัน ฉันลองปลูกผักสวนครัว ดู make sense เนาะเขาเพิ่งบอกว่าเขาเพิ่งแบบปลูกผักเอง By all means ยังไงก็ได้ แปลก <laughs> เธอเธอมีงานอดิเรกใหม่ใช่ไหม ยังไงก็ได้อ้าว โอเคยังไงก็ได้ ข้อนี้ ยังไงก็ต้องตอบสามเพราะว่า make sense ที่สุด ใช่ เธอมีงานอดิเรกใหม่ใช่ไหมใช่ฉันเพิ่งลองปลูกผัก อืม เห็นไหมนี่ taken up ยังจำได้อยู่ไหม taken up ที่แปลว่าเริ่มลองใหม่ อะไรอย่างนี้ ต่อมาเป็นข้อสี่โจนาธานพูดว่า โอ้ that's awesome สุดยอดเลย เจ๋งมากๆ Which reminds me remember when we used to camp out in the forest พอพูดถึงพอพูดถึงว่าปลูก vegetable แล้วเนี่ย ก็นึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย เหมือนเมื่อก่อนเลยที่เราเคยไปตั้งแคมป์กันในป่าจำได้ไหม อ่ามีเริ่มมีการระลึกความหลังละเพราะว่าเป็นเพื่อนเก่ากันเนาะคือเพื่อนเก่าไม่ได้คุยกันนานมาคุยกันในโทรศัพท์ เวลาเราย้อนความหลังเนี่ยเราควรจะพูดยังไงเรามาหาดู choice กันดีกว่าว่าอันไหนจะเหมาะสมที่สุด ห่วยมาก อุตส่าห์ลึกความหลังได้ เมื่อก่อนที่เราไปเข้าแคมป์มาห่วยมากแล้วพูดทำไม ก็ไม่น่าใช่ I struggled so much ข้อสองแปลว่าฉันมันดิ้นรนมากๆเลยเมื่อก่อน ก็ดูไม่ใช่ความทรงจำที่ดีเนาะงั้นข้อสามล่ะ We were strangers back then เมื่อก่อนนั้นพวกเราเป็นเหมือนคนแปลกหน้า คนแปลกหน้าเราจะไปตั้งแคมป์ด้วยกันเหรอ ก็เป็นเพื่อนเก่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน ก็ไม่น่าใช่ แล้วข้อสี่ล่ะ I miss those days. คิดถึงวันเก่าๆจังเลยนะ ข้อนี้ดูเป็นไง make sense ไหมหรือว่าระลึกความหลังพูดถึงว่าว่าเออเมื่อก่อนมันก็ดีเนาะแบบเราสนิทกันแล้วเราก็ไปเที่ยวกัน คิดถึงวันเก่าๆจังเลย ดูดี make sense ตอบข้อสี่อุ้ยมาข้อสุดท้ายของ passage นี้ หลังจากที่อีโจนาธานก็แบบเพ้อไปถึงวันเก่าๆไปแล้ว ปีเตอร์ก็เสริมขึ้นมาว่า oh absolutely ฉันก็คิดถึงเหมือนกัน Those were great times. สมัยนู้นเนี่ยมีอะไรก็ดีไปหมดเลย We should plan a camping trip soon. นี่อะไร โอ้ พากันเริ่มจะนัดกันไปเที่ยวละ จะมีการแบบย้อนความหลังและลึกอดีตกันหน่อย คิดว่าเขาควรจะถามยังไงต่อ ที่แบบพูดแล้วทำให้โจนาธานบอกว่า โอ้ เห็นด้วยอย่างยิ่ง เวลาเราจะไปแคมป์กับใครเนี่ย เราก็คงจะต้องเหมือนนัดเจอกันใช่ไหมงั้นเราลองมาดูดูโจทย์กันดีกว่า เอ้ย ดู choice เนาะ ดู choice กันดีกว่า I couldn't agree less with you. Agree กับอะไร ก็ agree ไปแล้ว ถ้าเกิดจะถามว่า agree ว่าว่าเมื่อเมื่ออดีตเป็นความทรงจำที่ดี ก็ agree ไปแล้วตรงนี้ จะ agree อะไรอีก agree กับตัวเองก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาจะเป็นคนชวนไปตั้งแคมป์ อันนี้ก็ไม่ถูก Let's part away shall we? แยกกันเถอะ เอา จะชวนหรือไม่ชวน ฮัลโหล ข้อสาม I love to catch up in person. อ่า นี่คำว่า catch up catch up เนี่ยจะแปลว่า ไม่ได้แปลว่าซอสมะเขือเทศนะทุกคน catch up แปลว่า นัดเจอ หรือว่าเหมือนเวลาเราห่างจากคนเพื่อนคนหนึ่งนานๆเนี่ย แล้วแบบเวลาเราบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าแบบฉันพลาดอะไรในชีวิตเธอไปบ้าง ก็คือการ catch up หรือแบบเหมือนถามถามสารทุกข์สุขถูกดิบกันแบบว่าฉันจะได้เข้าใจว่าชีวิตเธอตอนที่แบบฉันไม่อยู่ด้วยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นัดเจอนัดพบอะไรอย่างนี้ That was my rule of thumb อ่าเจอ idiom อีกแล้ว rule of thumb ถ้าคำคำนี้จะแปลว่า เหมือนเป็นกฎเฉพาะของฉันเป็นแบบเป็นที่เป็นกฎเหล็กของฉันเอง กฎที่ฉันยึดมั่น idiom ที่ดี แต่เกี่ยวอะไร ไม่เกี่ยว ใครถาม ไม่มี เขาก็เลย เหลืออยู่แค่อันเดียวเนาะที่ดู make sense อย่างเช่นแบบ เออเราน่าจะไปเราน่าจะไปตั้งแคมป์กัน เรานัดพบเราว่า I love to catch up in person ถ้าได้ถ้านัดพบกันก็ดีสิ ส่งผลให้โจนาธานตอบว่า โอ้ แน่นอน แน่นอน นี่ ไลน์ ไอ ดี ฉัน แล้วก็แลก ไลน์ ไอ ดี กัน สองคนนี้ก็ได้ไปตั้งแคมป์ด้วยกัน yippee บทสนทนาสุดท้าย ทุกคนอ่าน อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจก่อนว่าบทนี้พูดถึงอะไร อย่าลืมนะว่าต้องอ่าน situation ด้วย จะได้ จะได้เข้าใจ context นี่อะไร คือเขากำลังคุยกันเรื่องหนังโปรด ตัวละครของเราจะมีแค่สองคน มีเจนนิเฟอร์ แล้วก็มีพริม เรามาลองดูกันดีกว่า อย่างแรกเลย Hey Prim แล้วก็ blank โอ้โห blank ตรงนี้เลย ข้อหก อืม พริมต้องพูดอะไรบางอย่างที่ส่งผลให้ เอ้ย ไม่ใช่ เจนนิเฟอร์ต้องพูดอะไรบางอย่าง ที่ส่งผลให้พริมพูดว่า no problem I am free anyway ไม่มีปัญหา ยังไงก็ว่างอยู่แหละ แล้วเรามาดูจากสถานการณ์เนี่ย มันจะเป็นเหมือนนัดคุยกันเรื่องหนังโปรด งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าอันไหนจะ make sense ที่สุด เพราะบางครั้งเนี่ยบทสนทนามันไม่จำที่เราสอบเนี่ยมันอาจจะไม่ make sense สำหรับเรา แต่ว่าถ้าเราเอา choice มาเทียบกันแล้วเนี่ย อันไหนที่มันแบบดูเหมาะสมแล้วดู make sense ที่สุดเนี่ย ก็คือ choice ที่ควรการ เรามาดู choice กัน สวัสดีพริม blank แล้วพริมก็ตอบว่าไม่มีปัญหา ว่างอยู่แล้ว ฉันแบบไม่มีอะไร ไม่มี ไม่มีอะไรนัดซ้อน แล้วเรามาดูโจทย์กันไอ้ choice กันดีกว่า Thanks for showing up today. ขอบคุณที่โผล่มา ขอบคุณที่มา ขอบคุณที่มานะ อืม อันนี้เก็บไว้ก่อน ยังตัดออกไม่ได้ เพราะว่าพริมตอบว่า no problem I really miss you คิดถึงจังเลย แล้วพิมพ์ตอบไม่มีปัญหา <laughs> ดูกวนๆนะข้อนี้ เก็บไว้ก่อน Would you mind if I sit? สวัสดีพริม ตรงนี้ฉันนั่งได้ไหม ตรงนี้ว่างไหม พริมก็บอกว่าไม่มีปัญหา ยังไงฉันก็ไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้ว แต่ว่า I'm free anyway ตรงนี้มันไม่ได้แปลว่า free แบบฉันว่าง แบบมีที่ว่าง แต่เป็นแบบเวลาว่าง ก็อาจจะดูไม่ไม่ make sense เท่าไหร่ Could you give me a ride? อันนี้ก็เหมือนจะได้ แต่ ride ไปไหนอะบทสนทนาต่อมาถ้าเกิดทุกคนได้อ่านแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันไม่มีอะไรพูดถึงการขับรถไปไหนเลย เป็นแค่เด็กสองคนที่คุยกันเรื่องหนังโปรด ฉะนั้นแบบคำตอบคำตอบที่แบบดูเข้าเป้าที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นข้อหนึ่ง ขอบคุณที่มา แล้วต่อมามาดูข้อสอง I have just seen the movie R R R ฉันเพิ่งดูหนังเรื่องนี้ ชื่อนี้มา ชื่อ R R เคยได้ยินไหม พิมพ์ก็ตอบอะไรสักอย่างที่พูดต่อได้ว่า ปกติฉันดูแค่ K-drama เท่านั้น ดูแค่ซีรีส์เกาหลี คิดว่าต้องตอบว่าอะไรแบบว่า คนที่ดูแต่ซีรีส์เกาหลีเขาไม่น่าจะเคยได้ยินหนังเรื่องนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่ K-drama มันเป็นหนัง งั้นเรามาดูกันดีกว่า ตรงนี้อาจจะต้องอาศัยการอ่าน context นิดนึง บทสนทนานี้อ่ะจำเป็นมากๆที่ต้องอ่านทั้งหมดเพื่อที่จะได้เข้าใจภาพรวมเนาะ ข้อหนึ่ง yes I have เคยได้ยิน ดูไม่สอดคล้องกันเลย เพราะเขาเขาบอกว่าดูแต่ K-drama ข้อสอง no I haven't ไม่เคย อันนี้ดูใช้ได้ ดูใช้ได้ Pardon อะไรนะ อันนี้มันจะเหมือนแบบได้ยินไม่ชัดพูดใหม่ได้ไหม อะไรอย่างนี้ ข้อสี่ why not ทำไมจะไม่ อะไร ข้อนี้ไม่ make sense สุดละ ข้อสอง make sense ที่สุดนะทุกคน เพราะว่าไม่เคยดู ก็เลยพูดว่า ด้วยความที่ไม่เคยดูก็เลยพูดว่าดูแต่ K-drama ต่อมาข้อแปด เจนนิเฟอร์พอได้ยินว่าไม่เคยดูก็ อ๋อ that's a shame น่าเสียดายจัง ฉันนึกว่าเธอจะสนใจเสียอีก I thought you'd be interested. It's one of my all-time favorites after all. อ๋อ เสียดายจัง นึกว่าเธอจะชอบ มันเป็นหนึ่งในหนังโปรดฉันตลอดกาลเลย เขาพูดอย่างนั้นแล้วพริมก็ โอ้ now I'm intrigued. Intrigued คำนี้แปลว่าเริ่มสนใจละ เหมือนโดนโดนกระตุกต่อม อยากรู้ พอเราอยากรู้อยากเห็นแล้วต้องถามบอกว่ามันเกี่ยวกับอะไร มันเป็นยังไงใช่ไหมงั้นเรามาดูช้อยกันว่าข้อไหนจะสามารถสื่อนั้นออกมาได้ Why do you like it? ทำไมถึงชอบ อืม อันนี้ก็อาจจะได้นะ What's it about? เกี่ยวกับอะไร มันเกี่ยวกับอะไร I am told that I should watch it. ฮะ ใคร เมื่อกี้ยังเคยบอกเลยว่าไม่เคยได้ยิน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย I am told that I should watch คือเหมือนแบบมีคนก็มาบอกฉันเหมือนกันว่าเธอควรไปดูนะ แต่เมื่อกี้เธอยังบอกไม่เคยได้ยิน อะไร ไม่ make sense ข้อสี่ It is recommended to me many times. Recommended แปลว่าถูกแนะนำ เพราะมี ed เนาะแปลว่ามันถูกกระทำแนะนำ ฉันเนี่ยถูกแนะนำมาหลาย มันถูกแนะนำให้ฉันหลายรอบมาก อืม ก็ไม่น่าจะใช่เป็นแบบอะไรทำนองเดียวกันกับข้อสามเลยคืองั้นต้องแปลว่าเธอเคยได้ยินมาก่อน ก็เหลือแต่ข้อหนึ่งกับข้อสองแล้วบางทีตอนแรกเราอะดูแค่นี้อาจจะยังแยกไม่ออกว่าต้องตอบข้อไหนงั้นเรามาอ่านต่อไปว่าเจนนิเฟอร์พูดอะไรต่อ เจนนิเฟอร์เนี่ยพูดว่า It's a tale about เอ้ย It's a tale of two legendary revolutionaries and their journey far away from home. They return home to start fighting back against British colony colony colonialists at in the nineteen twenties. อันนี้ก็พูดยาวๆเลยพูดบได้บอกมาว่าทำไมถึงชอบ แบบว่า I like it because ไม่ได้บอกเลย อันนี้เหมือนแบบเป็นสรุปหนังใช่ไหมแบบนักปนักปฏิวัติในตำนานสองคน แล้วก็แบบมี journey ที่จะไปปกป้องบ้านอะไรอย่างนี้ ดูแบบดูเหมือนเป็นเล่าเล่าเรื่องแบบว่าสรุปเรื่องสั้นๆใช่ไหมก็น่าก็น่าจะแบบมันเกี่ยวกับอะไรมากกว่า ที่จะถามว่าทำไมถึงชอบล่ะ ใช่ไหมล่ะ ต่อมาข้อเก้าพอหลังจากเจนนิเฟอร์บ่นแบบเป็นแบบแยบแยบแยบไปแล้ว พูดถึงแบบหนังตัวเองชอบชอบมาก พิมพ์มาเลยจ้า I am going to say this in the nicest way possible. ทิปเล็กน้อยเวลามีคนพูดแบบนี้ ประโยคที่จะพูดต่อมามักจะไม่ใจดีเท่าไหร่ ถึงแม้ตัวเองจะบอกว่า ฉันจะพยเพราะประโยคนี้มันแปลว่าฉันจะพยายามพูดให้ดูใจดีที่สุดให้เจ็บน้อยที่สุด โอเคไหมแปลว่าประโยคต่อมาจะต้องเจ็บแน่ๆ <laughs> มาดู choice กันดีกว่า อ่ะ I am totally sold. Sold แปลว่าอะไร ถูก ถูกขาย ขายได้แล้ว เหมือนเวลาเพื่อนมาป้ายยาให้เราดูอนิเมะเรื่องใหม่ แล้วแบบถ้าป้ายสำเร็จก็แปลว่าเรา sold แล้วเนี่ยดูจากเขาน่าจะพูดอะไรที่แบบใจร้ายมากๆ เพราะเขาน่าจะไม่ชอบ แล้วน่าจะไม่เขาน่าจะไม่ เราจะคือแบบเจนนิเฟอร์นี่ไม่น่าจะขายสำเร็จเนาะ คนนี้ก็ตัดไปก่อน I may have to take a rain check. อ้าว มีฝน มีเช็คฝนเกี่ยวอะไร เป็น idiom อีกแล้ว Take a rain check แปลว่า ขอเลื่อนก่อนได้ไหม เพราะว่าแบบเหมือนเวลาเราจะมีนัดกับใครแล้วเราเช็คฝนเนี่ยฉันขอเช็ค ฉันขอเช็คว่าสภาพอากาศเป็นไงก่อนไม่งั้นจะได้แบบจะได้รู้ว่าต้องแบบต้องเลื่อนอะไรยังไง แต่ take a take a rain check นี่คือขอเลื่อนตอบไม่เกี่ยวเลย พูดถึงเรื่องหนังอยู่ ขอเลื่อนอะไร ต่อมาข้อสามเจออีกละเป็น idiom เป็นคำว่า it's a cakewalk คำว่า cake เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะในฝรั่งเขาจะใช้ในความหมายที่แบบอะไรก็ตามที่มันง่าย อย่างเช่น a piece of cake ก็แปลว่าง่ายนิดเดียว เหมือนปอกกล้วยเข้าปาก cake walk นี่ก็แปลว่าง่าย อีกอันหนึ่ง sell like hot cakes อันนี้ก็แปลว่าขายง่ายขายดี อืม แต่ก็พูดมาขนาดนี้ก็ไม่ใช่หมายความว่ายังไงมันง่าย ง่ายเดียว ต่อมาข้อสี่ That sounds quite boring. Boring แปลว่าน่าเบื่อ เรื่องที่เธอเล่ามาเนี่ยน่าเบื่อชะมัด อันนี้ก็ดูเป็น negative เนาะ เพราะว่าเรามีการชาร์จพลังมาตั้งแต่ต้นต้นตรงนี้ ว่าฉันจะพูดให้มันดีที่สุดที่เป็นไปได้ proceed to พูดไม่ดี ทำให้ข้อนี้ข้อที่ควรตอบก็คือ that sounds quite boring นั่นเอง ข้อสุดท้ายแล้วทุกคน อดทนอีกนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น Alright blank I guess หลังจากที่เจนนิเฟอร์ได้โดนพริมตอกยับ ต้องกู้หน้าตัวเองหน่อย โดยการแบบว่า โอเค blank ละมั้ง I guess โอ้โห ข้อนี้เนี่ย เต็มไปด้วย idiom เลยจ้า งงตาแตกไม่เป็นไรค่อยๆ โอเค เรามาดู choice ข้อสิบกันดีกว่า เราลองดูจากสี่ไปหนึ่งดีไหมเริ่มเบื่อจากหนึ่งไปสี่แล้ว <laughs> ทีนี้เขาก็รู้กันหมดแล้วว่าคำตอบอยู่ข้อหนึ่ง มา Tom Dick and Harry อันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นกัน เพราะว่าสมัยนี้คงไม่ค่อยใช้กันแล้ว แต่ว่าข้อสอบก็มันจะเป็นอย่างนี้แหละ Tom Dick and Harry จะเป็นสำนวนที่แบบใช้แทนเวลาเราพูดถึงแบบคนทั่วไป เพราะว่าเหมือนแบบคำว่า Tom Dick กับ Harry ถ้าเป็นคนไทยก็จะแปลประมาณว่าแบบสมชาย สมศักดิ์ สมศรี สมหญิงอะไรอย่างนี้คือแบบเป็นชื่อคนทั่วๆไปที่เห็นได้เยอะๆ ก็เลยเรียกว่า Tom Dick and Harry อย่างเช่นแบบ People at my university are a bunch of Tom, Dick and Harry. เขียน ampersand ไม่ถูก แอนแล้วเลื่อน ประโยคนี้ก็จะแปลประมาณว่า คนในมหาลัยของฉันน่ะ ก็เป็นแค่คนธรรมดาทั่วไป เป็นแค่แบบทอม ดิก แล้วก็แฮร์รี่ ใช้ในแบบนี้ ซึ่งในข้อนี้ก็น่าจะไม่ใช่เนาะก็แบบโอเค ทอม ดิก กับแฮร์รี่ละมั้ง คนทั่วๆไปละมั้ง ก็ดูไม่ไม่ถูกเนาะ มาข้อสาม too many cooks spoil the broth ถ้าแปลตรงตัวเลยเนี่ยก็คือ cook ในที่นี้ไม่ใช่ไม่ใช่ verb เนาะ แต่ว่าเป็น cooks แปลว่าคนทำอาหาร มีคนทำอาหารเยอะไป spoil the broth broth แปลว่าอะไร broth แปลว่าเหมือนน้ำสต๊อกที่แบบเวลาเราน้ำซุปอะไรอย่างนี้เหมือนแบบต้มกระดูกหมูแล้วมันจะเกิดเป็น broth เป็นแบบซุปเข้มข้น มีคุกมากเกินไป จะทำให้จะทำให้ซุป spoil แปลว่าทำให้มันเสีย หรือแบบกินไม่ได้ มีคนทำเยอะไปทำให้แบบซุปไม่อร่อย สำนวนนี้ก็คือจะหมายก็สื่อประมาณว่า งานงานหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดมีคนมาช่วยกันทำเยอะเกินไปอ่ะมันจะทำให้เรื่องแย่ลง ก็ก็ดูไม่ถูกอยู่ดีเนาะสำนวนสำนวนคู่คู่สำนวนแต่ว่าก็ไม่เกี่ยว ต่อมาข้อสอง A picture is worth a thousand words. อันนี้ก็คือตรงกับสำนวนไทยเลยคือสิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็น รูปภาพเนี่ย is worth แปลว่ามีค่า เท่ากับคำพูดเป็นคำเป็นเป็นพันคำแค่ภาพเดียว สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ก็คือ ถ้าเกิดไม่มีแบบให้ฉันเห็นเองฉันไม่เชื่อหรอก ก็ดูไม่ make sense เนาะเหลือข้อสุดท้ายแล้ว to each their own คำนี้จะแปลว่า แล้วแต่แล้วแต่ใครแล้วแต่มัน ก็แล้วแต่ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นการแบบกู้หน้าหน่อยว่าอ่ะก็แล้วแต่คนละมั้ง ถ้าเธอไม่ชอบ แต่ฉันชอบก็เรื่องของเธอ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อหนึ่งนั่นเองเอาล่ะ โอ้เฉลย พอเราจบเรื่อง long conversation แล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้าง มันก็อาจจะดูเป็นแบบเรื่องที่มันเน้นการจำซะส่วนใหญ่ แต่ว่าถ้าเกิดเราพอมีไหวพริบ พอที่จะ เหมือนเอาคำมา mix รวมกันแล้วพยายามหาความหมายที่แบบมัน make sense กับในโจทย์มันก็น่าจะพอทำได้ แต่ว่าเพื่อความชัวร์เนี่ยพี่ก็แนะนำว่าไปท่องจำก็ดีเหมือนกัน พยายามท่อง เช่นแบบเอา break มาอยู่ด้วยกัน เอา bring มาอยู่ด้วยกัน carry check อะไรอย่างนี้มาอยู่รวมๆกันแล้วแบบท่องกันเป็นคู่มันน่าจะมันน่าจะจำง่ายกว่า สุดท้ายแล้วก็ เรื่องของ long conversation ของ TGAT หนึ่งเนี่ย อืม สิ่งที่จะทำให้เราทำข้อสอบได้แม่นยำที่สุดเลยก็คือเราต้องทำบ่อยๆ แล้วก็อ่านเยอะๆ สอง skill นี้เนี่ย มันจะทำให้เราคล่องมากกับ part conversation แบบเห็นแล้วก็ตอบเห็นแล้วก็ตอบกาแบบไม่ต้องคิดเลย เพราะยังไงเรารู้ว่ามันถูก conversation มันจำเป็นต้องอ่าน ฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนที่ตั้งใจจะเก็บ TGAT หนึ่งเต็มอะไรอย่างนี้ ก็สู้ๆครับทุกคนขยันขยัน แล้วเดี๋ยวก็ทำได้เอง ซึ่ง part conversation แบบยาวของเราก็ได้จบไปแล้ว น่าจะทำได้แล้วแหละ ไปฝึกเยอะๆนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ว้า